สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย iQIYI ก็ได้ประกาศจะ on air ซีรีส์ปริศนาลับราชวงศ์ถังภาคพิเศษ ยอดนักสืบแห่งฉางอัน ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหวังสื่อยี่จากซีรีส์รักวุ่นๆของชูเคอร์และเถาหวา และก็นางเอกสาวจ้าวเจียจากซีรีส์รักอีกครั้งก็ยังเป็นเธอ แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนก็รอติดตามรับชมกันได้เลย ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้บนช่อง iQIYI ซีรีส์ปริศนาลับราชวงศ์ถังภาคพิเศษยอดนักสืบแห่งฉางอัน หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Strange Chronicle of Tang The Chang'an Detective ก็ถือว่าเป็นภาคแยกของแฟรนไชส์ปริศนาลับราชวงศ์ถัง ซึ่งก็เขียนบทใหม่โดยถิงเจ๋อเหวิน ซีรีส์ก็จะเป็นแนวจีนโบราณ สืบสวนสอบสวน นำแสดงโดยหวังสื่อยี่ มารับบทเป็นเหวยเถา มือปราบที่เคยร่วมทีมกับยอดนักสืบซูอูหมิงในภาคหลัก ส่วนนางเอกสาวจ้าวเจียก็จะมารับบทเป็นเจียวหยู หญิงสาวที่ต้องการแก้แค้นแทนสามีที่ตายไป ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณกวนต้านะ ซึ่งตัวคุณกวนต้าเนี่ย เดิมเขาก็เริ่มจากการเป็นผู้กำกับสารคดีด้านเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์ แล้วก็เริ่มเข้ามาในวงการซีรีส์ในฐานะนักเขียนบทละคร ก่อนจะเข้ามาเป็นผู้กำกับเต็มตัวจากผลงานแรกในซีรีส์เรื่อง The Road to Football และล่าสุดก็ยังมีสารคดีเรื่อง The Most Beautiful China ซีซั่นที่ ห้า ซีรีส์ยอดนักสืบแห่งฉางอันก็จะเป็นซีรีส์แนวตั้งมีขนาดความยาวทั้งสิ้น แปดสิบ ตอนจบ และก็จะเริ่ม on air เป็นตอนแรกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้บน iQIYI สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ยอดนักสืบแห่งฉางอัน ก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของมือปราบเหวยเถาที่ต้องเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้ามือปราบแห่งเขตฉางอันตะวันตก ซึ่งในสมัยนั้นเมืองนครหลวงฉางอันก็ถือว่ามีขนาดใหญ่โตมากจนต้องแบ่งฝั่งกันดูแล โดยอาศัยถนนจูเช่เป็นเส้นแบ่งเขต ซึ่งตัวซูอูหมิงตัวเอกจากภาคหลักนั้นก็ต้องไปดูแลนครฉางอันทางเขตตะวันออก ซึ่งทำให้ตัวเหวยเถาที่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยก็ต้องไม่มีคนเป็นคู่คิดอีกแล้ว เมื่อเข้ามาเหวยเถาเองก็โดนรับน้องด้วยคดีสุดแปลกประหลาด มีเหตุการวางยาพิษสังหารหมู่ผู้สูงอายุ แปด คนในเป่ยเทียนหยวน และผู้ตายแต่ละคนบนศพก็จะมีสัญลักษณ์แปลกประหลาดเป็นรูปดอกบัวแปดกีบอยู่บนร่างกาย ชาวบ้านก็ต่างล่ำลือว่านี่คงจะเป็นมนต์ดำของพวกลัทธินอกรีตสักแห่งหนึ่ง แต่ตัวเหวยเถาเองที่เคยร่วมงานกับซูอูหมิงมาก็ไม่มีทางเชื่อเรื่องเหลวไหลพวกนี้อยู่แล้ว เขาก็ตามสืบเบาะแสจนพบว่าเรื่องราวนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงหมอฝึกหัดกวนหลิน และที่นั่นเองเขาก็ได้พบกับเจียหยูรับบทโดยจ้าวเจีย แพทย์หญิงที่มีพฤติกรรมที่น่าสงสัย และนางก็กำลังตามสืบความจริงเกี่ยวกับการตายของสามี เจียหยูจะเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่ ทำไมฆาตกรต้องจ้องสังหารแต่ผู้สูงอายุ คนเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ก็ไปรอติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ยอดนักสืบแห่งฉางอัน ออนแอร์เป็นตอนแรกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้บนช่อง iQIYI โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ยอดนักสืบแห่งฉางอัน พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ